คีย์ทู
สวัสดีกันด้วยนะพวกผมนะ SuperJJcraft นะฮะแล้ววันนี้ผมมาอยู่กับแก๊ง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 อะไรวะ
แกงอาจำปา
แก๊งหอยเกมเมอร์นะฮะ
อาจำปา
I am a toy อ่ะไม่ใช่
I am Brit
First
ผมนี่อายุอายุน้อยลงไปอีกสิบปีเลย
เพลง เพลงนี้
โอ้ย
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 ผมจะเป็นซันต้านะวันนี้
เฮ้ยจะเข้า
ชอบ
อ้าว
อ้าวเอาเหี้ย
คนเข้าเยอะกว่าไม่เสียใจด้วย
ไอ้ อัสตรปสุกินอ้าว
อื้อ
เอือ อัสตรปสุกินอัสตรปสุกิน
สับพ่อมึงอะ
เอือเอือ
โอ้ยไปนู่นไปนี่
อัสตรปเอืออัสตรปสุกินเอือไอเอือเอือเอือไอ้นั่นเอือเอือไอ้นั่นเอือ
มาตรงนี้พอดีเลย
ไปมั่วแล้วไอ้นั่นเอือเฮ้ยซุปซุกิน
ไปไป
อ้าเฮ้ยเฮ้ย
ไปเดี๋ยวปั๊บเดี๋ยวปั๊บเดี๋ยวปั๊บ
อ๋ออ่ะ
ไอ้ ไอ้มัน
ซุปซุกิน
อุ้ยอุ้ยใครบินมาต่อไปแก
เฮ้ยอย่า อ่ะ
อุ้ยสไปด้าสไปด้าครับ
พระเจ้าคุณโอ้ยเอือ
ไก่บินเลยอุ้ยระเบิดอุ้ยเก็บเอือ
ซุปซุกินโอ้ย
บอก
ตาย
กูตายจบจบ
อ่ะซุปซุกิน
พี่พยายามยึดฐานไว้เดี๋ยวผมได้นี่เอง
เอ้ยอย่า อย่าอ่ะ
แน่นอน
อ่าผมเกลียดเอือ
Oh my goodness grace โอ้รับไม่ได้กับชาติ
เจอเจ้านักวาร์ปหรอกเดี๋ยวเจอเจ้านักวาร์ป
รับไม่ได้กับชาติได้เกิดเป็นของขวัญ
ไม่ได้ครับโอ้โหทุกคนทุกคนต้องทำหน้าไก่นะครับ
อย่างน้อยผมก็ได้คิวเยอะ
มาไก่ไก่ไก่พันอะไรเนี่ยไก่ไก่ไก่ชน
ไก่ไก่เหลี่ยมไก่เหลี่ยมรู้จักว่าไก่เหลี่ยม
อ๋อ
ไก่ชนที่ว่านี่ชนไก่
ชนชนอะไรนะ
ไก่ชนที่ว่านี่ที่มันหัวแตกเยอะๆป่ะ
ชนแล้ว เฮ้ยไก่
อุ้ยไอ้ซุปเปอร์ซูกินซุปเปอร์ซูกินซุปเปอร์ซูอุ้ย
แน่เลย
อ่ะอ่ะซับไม่สู้เลยเนี่ยซับไม่สู้เลยเนี่ย
ไม่ได้แอมฉันหรอก
ตับไม่สู้เคนนะเนี่ย ไอ้ซูเปอร์สู้เคน
ทำอะไรไม่ได้
ซูเปอร์สู้เคน
เอ้ย
ไอ้
เชียวอุ้ย
เออ
แฟรกกูเน อ้ว
ซูเปอร์สู้เคน ไม่โดนไม่โดน อ้าวเอือ
กบกับแกดกบกับเนตอุ้ย
เคนตายขนาดนะ เฮ้ยกบ จ้า
ไอ้
อุ้ยจะเล่นกบเอือ ตาย เออดูดูเอือ
ไอ้ไอ้อุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอุ้ยกบ กบกบ the fuck
ไอ้กบน้อยของข้าไปเลยกบน้อยของข้า
the fuck
เอือ
อุ้ยอุ้ยไร้กาดอุ้ย
เอออู้อู้เอือ
คือไร้กาดปล่อยกู
เอา
เอือ เฮ้ยเฮ้ย
ชัด
ซุปเปอร์ซูเปอร์
ชัดเจนชัดเจน
ซุปเปอร์ซูเปอร์เฮ้ยเอือ
ตี กลางกาด
ชัดเจนคิวยึดฐานหมดเลย
เอ้ย ซุปเปอร์ซูเปอร์
อ๋อ
อ่า
เป็นหมู่คณะ
เอาตายกันหมด ซุปเปอร์ซูเปอร์อ้าเอือ
อ๋อ
อ้า แย่อ้าว
เอาฟัก
ไอ้เหี้ยพวกเดียวกันก็ไม่เว้นเฮ้ยเฮ้ย
บึด ดำบึด ดำบึด
เฮ้ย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 อย่ามายุ่งกูกู
ดำบึด
กูไม่รู้กูเป็นไก่ อุ้ย
ไก่แก่นะ
กูไม่รู้กูเป็นไก่อ่ะ กูไม่รู้กูเป็นไก่
เอ้ย มันเจ็บ มาไปเราไป สงบสติอารมณ์
แล้วผมไปซื้อน้ำและเดินผ่านทางมา
นายฟ้าเหมือนแบบไม่อยากจะแบบกูไม่อยากกลับเป็นเด็กอย่างนั้นนะเออ
อืม
ฟ้าไหม
ตอนแรกหนวดเยอะกว่านี้อีกถามเจดิ
เออมันแบบอ่ะ
ย้อนวัยมาสิบปี
พอเอามาต่อกันหน้าเห็ดนี่ใช่เลยถ้าใครใครใครไม่รู้นะไปดู part สามครับแม่งเปิดมาก็เจอแล้วฮะ
เอ้ยเอ้ยฐานใครดิฐานใครฐานวันดิยึดกันแล้วดิ
อ้าวเออฐานใครฐานมัน
ใครของมันแล้วอ่ะ
ฐานใครฐานมันฐานใครฐานมัน เฮ้ยฐานใครฐานมัน
ไอ้
จะมาเป่าทำไมเนี่ย
เกลียด
ฐานใครฐานมันอ่ะกูเป็นไก่
ไอ้กูบอยแบนด์
กูไม่รู้กูเป็นไก่
อืม ผมนี่แก่ลงไปอีกสิบปีเลย
กูไม่รู้อ่ะ
ทำลายเพื่อนตัวเองทำลายการ
เอือ
ตายหมดเลย
กูไม่รู้กูเป็นไก่
เฮ้ยไปยังไง
ไก่มันก็ผักกันยิงไก่เลย อ่ะ กูไม่รู้กูเป็นไก่ ยังแข่งกันลุนไก่ กีฬาใหม่ลุนไก่อ้าว กูไม่รู้กูเป็นไก่
มึงสงสารไก่ก็เหอะ
ไก่ ไก่หน้าเหลี่ยม
อะไรอะไร
มึงก็เล่นอยู่นะ
อ้า กูไม่รู้กูเป็นไก่
งายบ่อยอ่ะ
กูไม่รู้กูเป็นไก่อ้าว อ้าว อ้าวอ้าว อุ้ย อ่ะ อ่ะอ๋ออ่ะกูไม่รู้กูเป็นไก่ กูไม่รู้เรื่องกูเป็นไก่ อ้าวกูไม่รู้กูเป็นไก่ อ้าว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  กูไม่รู้กูเป็นไก่อ้า ขอบคุณครั
ก็พอ
บโอ้ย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 
อิตาชิ
โจ้เจ็ดโอ้ย
อ่า
กูไม่รู้กูเป็นไก่
ไข่มันคม
ผมตามผมไม่ตายไม่ใช่ดีใจ
ไม่รู้ผมอยากกินไก่ย่าง
จ้า
ฮะ ป่าป่าป่า
อยู่ในคุณโอ๊ต
ไม่ได้กลับชาติไปเกิดเป็นไก่
แม่งต้องเป็นขนมปังอยู่นี้มาเป็นไก่
อะไรนะ ไม่ได้โทรไม่มี
แรงอีกแรงอีก
เจเจเจ
ผมจะไปแจกเพชรนะผมจะไปแจกเพชรนะไปละ
เอ้ยไปดู
ไม่ได้ทุกครั้งมันมันต้องมีการช้อปปิ้ง
คุณต้องเป็นคนแรก
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวให้ผมไปรอที่เทรดก่อนเดี๋ยวพวกคุณมาแจกเพชรเองโอเคป่ะ
ผมต้องเป็นคนแรก
เสียงแบบเหมือนแบบผมนี่อึ้งไปเลยเสียง
ผมนี่แบบ
อืมไอ้เจมันบอกว่าให้รอก่อนไม่ใช่เหรอแล้ววิ่งพร้อมกันดิเจ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง รอก่อนรอกลับรอก่อน
จะซื้อ
เออ
กูไม่รู้กูเป็น
ผมไม่เกี่ยว
รอ
ไก่
กลับไปรอก่อนที่จุดที่จุดเริ่มต้นนะ
เดี๋ยวเดี๋
ผมจะซื้อ
ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูต้องไปเป็นเห็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมจะซื้อ เอ๊ะนี่เป็นญาติเป็นญาติกับโงกุลหรือไงฮะ
งั้นคุณเจคุณฟาบอกคุณโค้ดไม่เกี่ยว
อ่า
แรกผมจะซื้อของอ่า
สามสองหนึ่งเริ่มมาเลยมาเลยมาเลย ใช้ของขัดกันได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าฟ้าฟ้ามายืนต่อหัวกัน
จึ๊บ ไม่ไม่ไม่
อ๋อลูกนี้เอง
ผมนี่อายุน้อยลงแล้วก็น้อยลงอีกเลย
พี่พี่พี่อ๋อ
อ๋อลูกนี้นี่เอง
หัวเห็ดสามารถเด้งได้ทุกอย่างถ้ามึงไม่เชื่อก็ลอง
เออเจ็บ
ผมนี่อายุน้อยจนเป็นเด็กเลย
ฟามาก่อน
Yo uh, what's up
ฟามาก่อนฟาฟาเอา
Yo
เฮ้ยกดผิดกดผิด
ตืดตืด
กดผิดกดผิด
ตืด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  ตืดตืด
Yo what's up yo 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 yo
Yo yo what's up man
yo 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 what's up yo what's โยโย่อ้าว
อุ้ย
โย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 
โอเคฮะเจฮะเข้ามาเลยฮะเจเข้ามาเลย
โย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 ว้าว
บอยครับตึงโต๊ะตึงโต๊ะตึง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 โอ้โหมีบอยนั่นแหละ
เปิดมาเป็นกันนั่ง
เจ
โอ้
ก็บอยแบนด์
turn down
แล้วจะ
เจเอาไปแค่นี้พอ
แมป
พี่เอาไงอ่ะจากแก่ๆอย่างเงี้ยพี่
เฮ้ย
ผมจะย้อนวัยให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ว่า ว่าอะไรยืนเฉยดิเตะบอล
อื้อ
ฟ้ามาเล่นระเบิดมาฟ้าฟ้าฟ้า
เฮ้ยดิโอ้
อื้อ
มาเล่นระเบิดกับฟ้ามา
เย่
ฟ้า
อะ
มาเล่นระเบิด
อื้อ
เด็กบีบอยเฮ้ย
อื้อ
จะได้บอลนะ
ฟ้าฟ้าฟ้าเอาจริงเอาจริงคราวเนี้ย
พี่
เรามาต่อกันฟ้าจะได้รู้กันไปว่าความหาของเห็ดคืออะไร เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวฟ้ายืนก่อนยืนก่อนยืนก่อนกูจะได้ไปต่อผมก่อน โอ้ยเอ้ยคิมอย่าพึ่งคิมอย่าพึ่งคิมอย่าพึ่ง
อุ้ย
อุ้ย
เออเจมตายดิตายดิเออ
แม่ง
มาแข่งกันว่าฟ้ามา
เจตายดิตายดิเจตายดิ
ตืดตืด
นั่นยังไม่เลิกเหรอเนี่ย
อ้า
ตืด
เจฆ่าตัวตายดิ
อ้าว
อ้าวขึ้นหัวก็จบแล้วตอนตายเมื่อกี้
เออ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจเจพี่ถามมาหน่อย
อ้าว
เจ
เออกูได้โดนแทนเลย
เจ
กูนี่แบบ
เจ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 
ฮาเลมฮาเลมโอ้ยฮาเลมฮาเลม
เจ
เออเรื่อง
เจเอ้ย
ไปไป
ถ้าเกิดซื้อตรงนี้มันจะได้อะไรเนี่ย ไอเนี่ยไอพวกเนี้ย มันได้อะไรเอ้ยมันเดินอย่างเงี้ยมันได้อะไรไม่เห็นได้อะไรเลยพี่อะ
เฮ้ย เฮ้ยเอาดีๆไอ้คิมอย่าพึ่งเอือ
มันได้อะไรอยากกันอ่ะ
ทีละคนทีละคน
มันได้อะไรวะ
เออกูจะเล่นอย่างหนึ่งกับไอ้เจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงดูนี่มึงดูนี่
อ๋อเหรอโอเคเชิญ
ฆ่าเจดิ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณโฮคุณโฮถอยไปกันถอยไป
แล้วคุณโฮสออกไปด้วย
เดี๋ยว
ก่อน
ถามว่าจะถามว่าอันนี้มันคืออะไรเนี่ยซื้อเนื้อแล้ว
เจฆ่าตัวตายดิมึงจะได้อยู่พอดีเด้เจ
แหละ
แต่อย่าลงใส่หัวกู
ว่า ไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ย
รวมร่าง
เจโดดดิเจโดดโดดเจโดดโดดแล้วดัง
เฮ้ย
โอ้ย
โดด ไม่โดดอะเออแล้วก็นั่ง
อะไร ทำไมหน้ามันเหมือนโบลิ่งไงไม่รู้
มันเหมือนอะไร
เดี๋ยวดูผมจะย้อนวัย
เดี๋ยว
เวิร์บอ้าวผิดอัน
เดี๋ยวมันเหมือนอะไร
ย้อนวัย แล้วก็ย้อนวัย
ย้อนไป
แล้วก็ย้อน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 
ถึงจะย้อนยังไงเห็ดก็ยังงอกบนหัวอยู่ดี
Choose your favorite head face and weapon ชุดไม่เคยซัก
Assassin
อื้อ
Assassin จะได้ Assassin กูอะโอ้
โอ้ยอีระเบิดใส่หน้า
อะ
เฮ้โอ้เฉย เออเออ
เฮ้ยเจเจเจนายมีตอนนั้นเหรอเฮ้ยแล้วเจแป๊บนึงอย่าเพิ่งเข้าห้องนะเรามีตอนมีตอนนั้นด้วย
เดี๋ยว กูกูลืมช้อปปิ้ง
เรามีทุกตัวใน
เดี๋ยวกูลืมช้อปปิ้ง
เฟนิส ไข่มันเป่าอะไรวะ
เฮ้ยไปกูจะช้อปปิ้ง กูจะช้อปปิ้งเอือ
<laughs> มันก็เผาอยู่ตรงนี้แหละ
ใครมันเป็นทีวีตั้ง
Television
ทีวีวันชี
Penis
ผมไม่มีอะไร ผมก็แค่ทีวีที่มาตั้งแถวนี้
เฮ้ยนั่นไม่ assassin เพื่อนนี่หว่า
ผมไม่มีอะไร ผมก็แค่ทีวีที่มาตั้งอยู่แถวนี้
เอ้า
ผมก็แค่ทีวีที่ตั้งอยู่แถวนี้
จะรีบไปหน่อยนี่กูยังไม่ได้ซื้อหัวเลยจอกช่อง
จอกจองไอ้ซื้อมันได้อะไรวะเจทำไมพี่เห็นได้ของดีเลย
สะสมแล้วถ้าเกิดเราเคยเติม
เจเดี๋ยว
Steam Wallet เราก็จะสามารถเอาไปขายได้ด้วย
อ๋อมันจะได้ไม่เห็นมีได้อะไรเลยเนี่ยนะขึ้นมาดูทีวีเลย
ได้ได้เอาไปขาย เอาหน้าไปขาย
เอาหน้าไปขายขาย
I am a ที วี
อ้า
ไปไหนกันแล้ววะห้องไหนวะ
ข้างบนข้างบน
ห้องไหนวะ ห้องนี้ปะวะ ไม่รู้อะรอเวลาหมดเดี๋ยวก็รู้เอง Penis
Stand on the golden blocks and keep other people off.
แบบ
เราจะ
Very simple, endlessly infuriating.
มาปิวกันเลย
ทีวี เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ไม่เป็นไร
โอ้ my god
Oh my goodness grace
อ๋อไม่กูไม่รู้กูเป็น assassin
No nothing happened nothing happened ผมนี่ เอส อี โอเลยรู้ไหม
นี่ assassin
ผมนี่ทีวีเลย
เฮ้ยออกไป
ไม่ออก
มานั่งด้วยนั่ง
ผมไม่เกี่ยวผมก็แค่ทีวีที่วางอยู่แถวนี้
ไม่ออกไม่ออก
นั่งด้วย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  นั่งด้วย
ทำไมคะแนนมันพุ่งเยอะกว่าวะ
ของพวกคุณมันไม่เนียนแต่ดูผมดิทีวีของแท้
ทำไมมันทวีคูณขึ้นวะ เออ
เฮ้ย
แต่ว่าการหัก
ซูเปอร์ซูเคน
ระเบิดบั๊กไอ้ไอ้
Oh, blow up.
ทีวี
ตะเดิม
พีวี
อ่ะจะ
Oh, the disrespect.
Oh my goodness grace
ทีวีจริงๆ
เออ
เอื้อ
แม่
อ้าว
อะไรเนี่ยแค่บอกแค่มาวางทีวีก็
ความเจ็บ
อ้าวอ้าวชาลี
จะนะโทษโทษ จะนะ
ชาลีชาลีชาลีโอ้ชาลีชา ลี
Fire in the hole Fire in the hole.
ทุกเม็ด
อ้าว เรือลงยังไงก็ได้